สาระสปอร์ตกูรูวันนี้ขอเสนอ แจ็ค กรีลิชกับถุงเท้าครึ่งแข้งของเขา ชายผู้ที่ใส่รองเท้าสตั๊ดขาดแล้วขาดอีกลงสนาม ชายที่ชอบสวมถุงเท้าครึ่งแข้งเป็นประจำ เรากำลังพูดถึงแจ็คปีเตอร์ กรีลิชหรือแจ็ค กรีลิชอดีตกัปตันทีมสิงห์ผงาดแอสตัน วิลล่าที่ตอนนี้เขาได้กลายเป็นนักเตะใหม่แกะกล่องสำหรับทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้คนล่าสุดโดยค่าตัวมหาศาลถึงร้อยล้านปอนด์ไบรอัน โจน อดีตโค้ชโรงเรียนลูกหนังแอสตัน วิลล่าเปรียบเทียบกรีลิชกับแกสซ่ามิดฟิลด์ซูเปอร์สตาร์ทีมชาติอังกฤษในยุค เก้าสิบ เขาบอกว่ากรีลิชมักแบกน้ำหนักคู่ต่อสู้โดยการลงเล่นข้ามรุ่นในทีม มีผู้เล่นที่มีอายุมากกว่าเขา สอง ปีขึ้นไป แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับกัปตันอย่างแจ็ค จุดเด่นของแจ็ค กรีลิชคือการกล้าเล่น กล้าครองบอล และเลี้ยงตะลุยผ่านแนวรับคู่ต่อสู้ เพื่อเรียกฟาวล์ นอกจากนี้ยังสามารถยิงประตูและจ่ายให้เพื่อนทำสกอร์หรือแฮตทริกได้โดดเด่น โดยลีลาของขาบู๊ของเขามีพื้นฐานมาจากเกลิก ฟุตบอลกีฬาประจำชาติของชาวไอริช ซึ่งเป็นส่วนผสมของฟุตบอลกับรักบี้ แจ็ค กรีลิชกับอดีตกัปตันถุงเท้าสั้นของทีมแอสตัน วิลล่ากล่าวถึงบทเรียนชีวิตที่ผ่านมาก่อนจะก้าวเป็นซูเปอร์สตาร์ดวงใหม่ของทีมชาติอังกฤษในสไตล์ของตนเองในแบบปัจจุบัน ด้วยการขยันซ้อมและพัฒนาฝีเท้าการเล่นอยู่เสมอทำให้เขาเป็นหัวใจหลักของแอสตัน วิลล่าและยังเป็นคนสำคัญที่สามารถพาแอสตัน วิลล่ากลับมาเล่นในลีกอังกฤษสูงสุดได้อีกครั้งจนสำเร็จ และวันนี้เขาได้พิสูจน์แล้วว่าสไตล์การเล่นฟุตบอลแบบเขานั้นมันดีจริงๆเราในฐานะผู้ชมก็คงต้องติดตามกันต่อไป ว่าตำนานบทใหม่ของเขาที่ได้เริ่มเขียนกับต้นสังกัดใหม่ มันจะสวยหรูสมกับชีวิตของเขาที่เคยลำบากหรือไม่แจ็ค กรีลิชกับถุงเท้าครึ่งแข้งของเขา ก่อนจะปิดคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราทีเด็ดสปอร์ตกูรูด้วยนะครับ